โอเคครับ ต่อมานะครับผม เดี๋ยวมาดูสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้กันก่อนว่า พอเราหาไอ้เจ้าตรงนี้มาจากคลิปที่แล้ว แล้วก็หาตรงนี้แล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ใช่ไหมครับ โอเค คราวนี้เราจะมาหาค่า pH ครับ นักเรียนดูนะครับ ถ้านักเรียนอยากจะหา pH นักเรียนดูนะ ถ้านักเรียนอยากจะหา pH นักเรียนก็ต้องใช้ H บวกครับ นักเรียนจะต้องใช้ H บวก แล้วเดี๋ยวแปลงมาเป็น pH โอเคไหมครับ นักเรียนอยากจะหา pOH หนูก็ต้องใช้ความเข้มข้นของ OH ตัวนี้ แล้วก็แปลงมาเป็น pOH เราเรียกการแปลงนะ เราเรียกการแปลง H บวกมาเป็น pH และเราเรียกการแปลง OH ลบมาเป็น pOH เราเรียกการแปลงตรงนี้ว่าวรยุทธ์ที่สอง ตรงนี้นะครับ วรยุทธ์ที่สอง เป็นวรยุทธ์ที่สอง โอเคนะครับ <coughs> วรยุทธ์แรกจำได้ไหมครับ วรยุทธ์แรกนักเรียนสามารถเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวนี้นะ เปลี่ยน H บวกไปเป็น OH ลบ แล้วก็เปลี่ยน OH ลบกลับไปเป็น H บวก อันนี้เขาเรียกวรยุทธ์ที่หนึ่ง ต่อมาวรยุทธ์ที่สอง พื้นฐานวรยุทธ์นี้มาจากไหน พื้นฐานวรยุทธ์นี้มาจากตรงนี้ครับ มาจากพื้นฐานที่บอกว่า อยากจะหา pH ก็เอาลบ log take เข้าไปที่ความเข้มข้นของ H บวก สูตรเนี้ยครับ H บวก เอ้ย ค่า pH หนูก็ take log ลงไป แต่ว่ามันวุ่นวายครับ เราเราเราเลยใช้วรยุทธ์ที่สอง วรยุทธ์ที่สองเนี่ยนักเรียนดูนะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ วรยุทธ์ที่สองดูคร่าวๆก่อนนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น pH ได้เลย สามารถเปลี่ยนเป็น pH ได้เลย ดังนี้ แปลงร่างเป็น pH ได้เลยครับ ปึ๊บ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  เท่ากับ ดูนี่ครับ สี่ ลบ ล็อก สามจุดห้า เสร็จแล้วครับ สี่ ลบล็อก สามจุดห้า เสร็จแล้ว หนูที่เหลือหนูก็คิดเลข ต้องไปคิดว่าไอ้เจ้าล็อก สามจุดห้า เนี่ยมันเท่าไหร่ ล็อก สามจุดห้า ก็ประมาณประมาณ ศูนย์จุดห้า มั้ง นักเรียนกดเครื่องคิดเลขเอานะครับ วิธีกดเครื่องคิดเลขก็คือ กด สามจุดห้า ก่อน แล้วก็ไปกดล็อกทีหนึ่ง หนูจะได้ สามจุดห้า ครับ ประมาณ สามจุดห้าสี่ ล็อก สามจุดห้า ตรงนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดห้าสี่ ก็ ล็อก ล็อก สามจุดห้า มันก็ซ่อนอยู่แถวนี้ครับ มันก็ซ่อนอยู่แถวนี้นั่นเอง โอเคครับ เพราะฉะนั้น pH คิดยังไงครับ pH ก็เท่ากับ สี่ลบศูนย์จุดห้าสี่ สี่ลบศูนย์ จุดอะไรวะ ห้าสี่ pH จะเป็น สามจุดสี่หก เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้ไม่ต้องไปเสียเวลา take log วุ่นวายนะลูกนะ ดูต่อครับ ดูต่อครับ ข้อสองครับ ข้อสอง ข้อหนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่ข้อหนึ่ง มาดูข้อสอง ข้อสองผมสามารถ เอ้ย ครู ครูสามารถที่จะเปลี่ยน OH เนี่ย เปลี่ยนมาเป็น pOH ได้เลย ทำไงครับ ห้า ลบ ล็อก แปด เสร็จแล้วครับ ล็อกแปดเท่าไหร่ครับ ล็อกแปด ศูนย์จุดเก้า ห้าลบศูนย์จุดเก้าได้เท่าไหร่ครับ ห้าลบศูนย์จุดเก้าได้ประมาณ สี่ สี่จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย pH ก็เป็น สี่จุดหนึ่ง เอ้ย pOH ก็จะกลายเป็น สี่จุดหนึ่ง เนี่ยเสร็จแล้ว เห็นปะ เนี่ยเขาเรียกว่าวรยุทธ์ที่สอง เดี๋ยววรยุทธ์ที่สามยาก เนี่ยเขาเรียกว่าวรยุทธ์ที่สอง โอเคไหมครับ
หนูเข้าใจใช่ไหมลูก